ชีเงินกู้ของเรา ล้าน 1
เป็นหนา
เอา เขาส่งไปให้แล้ว สองยอด
ดูเขาทำอะไรกัน
แม่กัดพ่อ แม่กัดพ่อแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ทำยังไงแม่กัดพ่อแล้ว
ฮะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยเลยไปช่วยเลยไปช่วยแม่เลย
โอ้ย มองอยู่มองอยู่มองอยู่ โอ้จะช่วยใครดีโอ้
ดึงออกไปดึงคนละขาเลยไปดึงคนละขา
ช่วยหน่อย
ไปช่วยเลย
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย
แม่กัดแล้ว
ช่วยหน่อย
กัดพ่อ เอาแม่ทำทำไม เอา แม่ทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ
เอาอุ้มเลยพ่อ อุ้มเลย อุ้มเลย อุ้มแล้ว งงเลย
เอารับรับรอรับรอรับรอรับ
รับแม่รับแม่รับแม่
รับแม่รับแม่
ไปแล้วไปแล้วลักพาตัวแม่ไปแล้ว ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย แล้วมาดิ
จะไปแล้ว
หืม
ลักพาตัวแล้ว
เฮ้ยพูดถือกล้องไหม
อยู่เดี๋ยวนี้ได้ซีนผู้ถือกล้องนี่เลยผู้ถ่ายคลิปนี่เลย
เอาไปดีเลย
เออเออเออ
เบิ่งหนาว
บอก บอก
อะไรนะ
เดี๋ยวคอยว่ามันที่แรกคอยคืนที่แรกก็ว่าผู้ไหนถือกล้องลูกก็สั่น
โกรธเลยเหรอ โกรธเลยแม่โกรธเลย เออโกรธเลย
กอดเลย
โอ้แม่
โอ้ย ทางหยด
ทำนะลูกนะ
ตายตายตาย อันนี้เอง โดน พูด
โอน โอน
ขาโทษ
ชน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 ตุ้ยชนตุ้ยชนตุ้ยชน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  ชนชนโอ้ใส่คือแท้ เอ้ยไปเล่นน้ำทะเลตัว
เรียกโคมา เรียกโค
เล็บครบ
โค
เล็บครบ ไม่ลงคลิปได้อยู่นี่ นี่
อ๋อนี่เหรออะไรที่จะว่าเก้าอี้ตัวเดียวแบบนี้เหรอ มันมีตัวหนึ่งอยู่ประมาณ20,000ที่มันเป็นนวดได้เลยนะแต่มันเป็นโซฟาแบบนี้
ไอพี่ให้
ดูเพชรกินฮะ กินหมดแล้วลูก